สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sky Era นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิด closed beta กันไปแล้วเนาะ ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น Open Beta แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังหาคลิปดูอยู่ว่าในเกมเป็นอย่างไรบ้างและก็มีระบบอะไรบ้างนะครับ น่าเล่นแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยครับ ในเกม Sky Era นี้นะครับก็จะเป็นโลกของเวทมนต์แล้วก็สิ่งประดิษฐ์นั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่ผมสัมผัสมานะครับ ตัวเกมเนี่ยก็มีภาพเป็นแบบการ์ตูนเลยนะครับ ซึ่งหากใครชอบเนี่ยก็จะชอบมากๆเลยนะครับผม อย่างผมเนี่ยคือการต่อสู้มันดูลื่นไหลนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับ รวมไปถึงเสียงพากย์นะครับผม มีพากย์ไทยด้วยเนาะในเกมนี้นะครับ อีกทั้งยังมีหุ่นรบให้เราขับอีกนะครับผม ซึ่งจะช่วยเราในการต่อสู้นะครับ และหุ่นรบเนี่ยสามารถอัพพลังหรืออัพเลเวลให้หุ่นรบได้ด้วยนะครับผม เป็นระบบที่ fresh แล้วก็แปลกใหม่มากนะครับผมสำหรับเกม MMORPG ในมือถือเนาะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงคลาสของเกมนี้กันครับผม คลาสของเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 คลาสนั่นเองนะครับ ประกอบไปด้วย Wizard Warrior Gunner แล้วก็ Priest นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งด้าน stat นะครับ skill รวมไปถึงหน้าตาด้วยเนาะ เหมือนของเขาจะล็อกไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเล่นแบบนั้นได้เลยนะครับผม ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ แต่อาจจะมีผลในตอนที่ไปตีบอสนะครับ หรือตอนที่ไปลงดันกิลอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องเลือกกันดีๆนะ เหมาะกับสายของเราหรือเปล่านะครับ เหมาะกับสไตล์ของเราหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่คุณเลือกเองนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นระบบไอเทมสวมใส่ของเรานะครับผม ไอเทมสวมใส่เนี่ยเราสามารถสร้างเอาเองก็ได้นะครับผม ซึ่งการสร้างเนี่ยเราต้องใช้ไอเทมที่เราสร้างมาอีกทีนึงนะครับ เป็นส่วนผสมหรือว่าไอเทมที่ drop มาจากบอสนะครับ รวมไปถึง orb ต่างๆนะครับ ที่หลังจากที่เราสร้างไอเทมแล้วเนี่ย มันจะเป็นการสุ่ม orb นะครับผม หากเป็นไอเทมระดับสีม่วงขึ้นไปนะครับผม orb พวกนี้เนี่ยจะมีโอกาสสุ่มตั้งแต่ระดับ B จนไปถึงระดับ S เลยนะครับ ระดับ S นี่ก็จะเป็นสีออกส้มๆนะครับ เหมือน Legendary นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับ เพราะระบบมันเยอะจริงๆนะครับผม ใส่มาในคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงธีมหลักของเกมนี้กันบ้างนะครับ นั่นก็คือหุ่นรบนั่นเองนะครับ หุ่นรบในเกมนี้นะครับ นอกจากจะช่วยให้เราสามารถกำจัด monster ได้เร็วขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นขุมกำลังหลักของเราอีกนะครับผม เพราะเวลาเราเรียกมันมาใช้แต่ละทีเนี่ยครับโจมตีแรงเอามากๆนะครับผมทำให้มอนเนี่ยแทบจะปลิวในทันทีเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับหุ่นรบที่เราขี่เล่นกันเนี่ยเราสามารถสวมใส่ของให้หุ่นรบได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวของหุ่นรบนะครับ ส่วนไหล่ ส่วนเท้านะครับ รวมไปถึงส่วนหลังของหุ่นรบได้ด้วยนะครับผม และนอกจากที่จะอัพเลเวลให้หุ่นรบได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถอัพดาวให้หุ่นรบของเราได้ด้วยนะครับผมโดยสะสมชิ้นส่วนของหุ่นรบนั่นเองนะครับชิ้นส่วนของหุ่นรบนะครับสะสมจนครบนะครับแล้วก็เอาไปแลกหุ่นรบได้นั่นเองนะครับซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยเราสามารถได้รับจากตู้กาชานั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตู้ pinball เนาะอย่างในคลิปเลยนะครับเราก็มาเปิดสุ่มอย่างนี้นะครับผมโดยการเปิดสุ่มเนี่ยเราจะใช้รูปเหรียญแมวตรงนี้นะครับเหรียญเท้าแมวเนี่ยนะครับใช้แลกมาจากเพชรนั่นเองนะครับก็สุ่มอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับว่าจะได้เร็วได้ช้าขนาดไหนนะครับก็ต้องลองมาสุ่มเล่นๆกันดูนะครับจะได้หุ่นรบมาขี่เล่นไหมก็ต้องแล้วแต่ดวงของทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงระบบ quest กันครับผม quest เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับเกม MMORPG เนาะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยดำเนินไปได้นะครับผมการดำเนิน quest ในเกมนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นระบบ auto นั่นเองนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยถือว่าดีเอามากๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับปล่อยเดิน quest auto ไปนะครับก็สบายๆนะครับผมซึ่ง quest พวกนี้เนี่ยนะครับหากเราไม่ทำเนี่ยเราจะไม่ปลดฟังก์ชันใหม่ๆมาให้เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกลั่นอาวุธนะครับการขี่สัตว์พรสวรรค์หรือรวมไปถึง option ต่างๆที่ต้องทำ quest ปลดนะครับ quest เลยมีความจำเป็นต่อเราเป็นอย่างมากเลยล่ะครับต่อไปนะครับจะเป็นระบบตลาดหรือ Exchange นั่นเองนะครับซึ่งใครหลายๆคนที่เคยเล่น Ragnarok M นะครับก็จะรู้นะครับว่าระบบของตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือการที่เราเอาของมาขายนะครับหรือเรามาซื้อของนะครับผ่านราคากลางที่ตัวเกมเป็นคนกำหนดนะครับผมและหน่วยเงินตราในที่นี้นะครับที่ใช้แลกเปลี่ยนในตลาดเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน่วยเงินตราที่เป็นรูปเหรียญทองที่มีมงกุฎอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับซึ่งการที่เราจะได้มาของเหรียญทองอันเนี้ยเราสามารถนำเพชรไปแลกได้นะครับผมซึ่งจะมีค่าอยู่ที่1เพชรต่อ100เหรียญทองนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับใครที่เติมมาเนาะ และก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะ ไม่ต้องเติมแต่ได้เงินนี้มานะครับผมนั่นก็คือการที่เราเอาของมาขายนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับผมว่าเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในตลาดเนี่ยเป็นเงินมงกุฎใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เขาจะมาซื้อของเนี่ยเขาต้องเอาเงินมงกุฎมาให้เราอยู่แล้วนะครับถ้าเราเป็นคนขายของเนาะเราก็ไม่ต้องเติมเราก็สามารถมีเงินมงกุฎไปซื้อของที่เราต้องการได้นะครับเหมือนเป็นการหมุนเวียนไปของ economy นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงระบบดันประจำวันหรือกิจกรรมประจำวันนะครับผมซึ่งหากเพื่อนๆเล่นเกม MMORPG มาเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับดันประจำวันถือว่าเป็นระบบปกตินะครับที่ทุกเกมต้องมีเนาะแต่ในเกมนี้เนี่ยดันประจำวันมีค่อนข้างหลากหลายเอามากๆเลยล่ะครับและของที่ตอบแทนในดันประจำวันเนี่ยนับได้ว่าเยอะเอามากๆนะครับผมบางดันเนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้าน EXP นะครับบางดันก็จะเน้นเป็นอุปกรณ์นะครับส่วนอีกดันหนึ่งอาจจะเป็นของหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับผมหากเพื่อนๆเลเวลตันแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ quest บอกให้เลเวล40อะไรประมาณนี้นะครับก็ดันประจำวันจะช่วยเรา boost EXP นะครับทำให้เลเวลเราไปถึงเนาะแล้วก็เราจะสามารถทำ quest หลักเราต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่ามีประโยชน์เอามากๆเลยนะครับอย่าลืมมาลงดันประจำวันทุกๆวันด้วยนะครับผมจะเป็นประโยชน์ต่อเราเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Sky Era นะครับผมเป็นยังไงครับ น่าเล่นหรือเปล่าเอ่ย ถ้าน่าเล่นเนี่ยก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 2 นะครับ ชื่อ StillPlay เนาะก็หากเจอก็สามารถทักทายกันได้นะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง StillPlay ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
終わるまでは終わらないよ。